สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมิวนิกค่ะ
จูนค่ะ เลิฟค่ะ
มิวค่ะ แล้วก็เมอเมอค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ SF นะครับ
ครับ ผมเกรซครับ
innsarin ครับ
อู๋ครับ
บูมครับ
เรื่องนี้มันต้องมีความชุลมุน คือสนุกแน่นอนแบบอยากดูมาก อยากดูความน่ารัก ความแบบตลกอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ยินมาว่าภาคแรกเนี่ยเป็นแม่กับลูกเนี่ยสลับกันแต่ตอนนี้ได้ยินมาว่าเหมือนจะสลับกันเยอะกว่าสองนะ
เยอะกว่าสองเหรอ
แล้วก็มาลองคิดดูเล่นๆว่า เอ๊ะ ถ้าเราสี่คนสลับกันนี่ น่าจะบันเทิงมาก
นะ หรือว่าเราจะสลับกัน เราจะลอง
อ่ะถ้าสมมติว่าตื่นเช้ามาแล้วเราต้องสลับร่างกับใครสักคนในบ้านหรือว่าใครสักคนที่แบบเป็นเพื่อนเราหรือใครก็ตามจะทำยังไงไอ้อย่างของพี่ใช่ไหมถ้าเป็นแม่อะจะไปวิ่งคือซื้อลู่วิ่งให้เราแม่ไม่วิ่งนะ
อยากเป็นพี่อินครับอยากรวย
เลิฟอยากสลับร่างกับเมิร์ฟ
ผมอยากเป็นบูมครับ ผมอยากสูง
เราอยากแบบเป็นลูกคนเล็กของบ้านบ้าง แล้วอยากแบบโดนพี่สาวเปย์อะไรอย่างงี้แบบอยากคอยแบบโดน take care จากแม่แล้วก็พี่สาวอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปโอบูมด้วยอยากสูงเหมือนกัน
ถ้าเป็นหนูก็คงอยากสลับร่างกับน้องสาวตัวเองเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอยากรู้ความรู้สึกของการเป็นน้องบ้างแบบว่าเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็คือจะคนละ character กับหนูเลยเขาจะมีความแบบต่างขั้วกับหนูมากก็เลยอยากรู้ว่าแบบเออถ้าเป็นน้องเนี่ยจะเป็นยังไง
แล้วกูอยากเป็นพี่เกดเอออยากลองดูว่าเออถ้าเราไวเท่านั้นอะเรายังสามารถเป็น Gen Z ได้อยู่หรือเปล่า
บอก ให้ เอา มา ป้า ผ้า ไป ไหน ไป ไหน ไปไหนล่ะ
เออเสียงมันดังอยู่เว้ย ใครใครมา ใครมา ประตูหนีใคร หนีไป
ตา ผ้า ป้า ทำไมพี่ไปทางนู้นอ่ะ
ป้า ตอบก่อนตอบ
หลุยเอาเลยนี่ เขาลองเล่นก่อนนะ มั่นใจไหมคะ
ถูกจนเปิดไปหกแสน
อ่ะเดี๋ยวค่ะ อ่ะโอเคเอาตามนี้ค่ะเพราะว่ามันถูกหมดเลย ถูกสี่ค่ะ ถูกหมดเลยค่ะ เทคิงคอง Why me
ไม่ได้ฮะอยากเอาตังค์ตามเอามา
ขอใช้คะแนนความน่ารักได้ไหม
ขอยืมพจนานุกรมหน่อยฮะ
อยากชวนทุกคนนะครับ มาดู Freakier Friday นะครับ ที่ SF นะครับ รับรองว่าป่วนอลหม่านแล้วก็สนุกแน่นอนนะครับ
เป็นหนังที่น่ารักสนุกแล้วก็ตลก มาดูกันที่ SF กันเยอะๆนะคะ